ก็เพิ่งอวสานไปนะ
อืม
นะครับเมื่อวานมั้งรู้สึกเมื่อวานเมื่อวันซืนนี่แหละนะฮะอ้าวหน้าหวานๆแบบนี้ใครจะไปรู้ว่าเธอนี่ขาลุยน้องกรีน อัษฎาพรนะครับแม้ว่าเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยจะมาตามทวงหนี้คุณเชื่อไหมรวมๆมาเนี่ยห้าสิบล้านนะ
โอ้โห
เออเธอบอกเธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีภาระเหมือนกับทุกคนแต่ว่าหลายคนไม่รู้ เรื่องหนี้สินนี่มีมานานละนะฮะแล้วก็ช่วยๆกันแต่ที่ช่วงหลังเนี่ยคุณพ่อเสียเลยหนักเลยเพราะว่าไม่มีคนช่วยนะฮะตอนนี้ตัวเลขไม่ถึงห้าสิบล้านแล้วนะแต่ก็แปดหลักนะตอนนี้ช่วยกับน้องสาวนะครับผมก็ช่วงเวลาที่เหนื่อยนะฮะแต่ก็พยายามเนี่ยแก้ปัญหาต่างๆเพราะว่าได้กำลังใจจากคนรอบข้างแล้วก็หวานใจนะครับเขารับรู้มาโดยตลอดครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะมีหนี้สินมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่แบบเหมือนคนจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก่อนที่จะไปออกรายการแฉเนี่ยกรีนมีออกรายการของเกลือวันเดอร์ก่อนของทางช่องวันเพื่อโปรโมทละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบคือเขาเหมือนแบบเขามีหัวข้อขึ้นมาว่าเออชีวิตจริงกับชีวิตในละครนะมันก็ของแก้วกับชีวิตจริงของกรีนมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็ลำบากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนได้มีโอกาสเล่าเรื่องอะไรเงี้ยเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งแบบก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่มีมาตั้งนานแล้วเราก็แบบ ก็ช่วยกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนวันที่คุณพ่อเสียอะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบหนักเพราะว่าเหมือน พอคุณพ่อเสียไปก็ไม่ได้มีคนช่วยอะค่ะคือหนูไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่แรกถ้ารู้อะเนาะชีวิตหนูคือหนูก็เป็นเด็ก เอ เอฟ ที่แบบเด็ก เอ เอฟ อะเด็กประกวดอะก็แค่เข้ามาประกวดแล้วก็บ้านคือเราไม่ได้เป็นแบบโหบ้านยากจนหรือว่าร่ำรวยขนาดนั้นเราก็แบบพอมีพอกินอะไรเงี้ยเราก็คือจริงๆเป็นคนประหยัดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเราก็แบบไม่ได้แบบติดแบบพวกของหรูต่างๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าคนรู้จากชีวิตของกรีนอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะมันก็ <laughs> เราก็เพราะเราเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วบวกกับว่าเรามีหนี้สินที่มีมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแค่คนแบบไม่รู้เบื้องลึกของเราเฉยๆไม่ค่ะคือมันมีหลายๆหลายๆส่วนรวมๆกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คุณพ่อเนาะพ่อของเราเราก็ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวเลขมันค่อนข้างสูงเราคุยกับพี่น้องยังไงว่ามันต้องใช้หมดในกี่ปีหรือยังไงเพราะมันตั้งห้าสิบล้าน
คือมันตัวเลขมันไม่ได้ถึงขนาดห้าสิบล้านแบบพาดหัวข่าวขนาดนั้นนะคะคือไม่ได้ขนาดนั้นเงี้ยแต่ว่ามันแปดหลักคิดว่าไม่มีคำว่าหนักสำหรับลูกหรอกค่ะที่จะแบบ ที่จะตอบแทนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราจะหาวิธียังไงที่แบบว่าเออเราสามารถที่จะแบบเอ่อตอบแทนตรงนี้เราสามารถทำให้คุณแม่เนาะมีความสุขได้แล้วเขาไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยอืมกินก็รู้สึกว่าเออเราเรายิ่งแบบปีนี้ถ้าเรามีโอกาสมากทุกๆงานที่กินทำกินเลยอยากทำให้เต็มที่แล้วแบบ อยากให้ผลงานออกมาดีมาจากครอบครัวค่ะอ๋อจะบอกมาจากธันวาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะคือจริงๆเขาก็รับรู้ปัญหาของกรีนมาตั้งแต่แบบคุณพ่อตั้งแต่ตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน <laughs> เดี๋ยวกรีนพูดให้เลยตั้งแต่ที่เริ่มคบกันอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็รับรู้อะไรเงี้ยค่ะว่าคุณพ่อก็เคยคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยอืมเขาก็ช่วยเหลือมาตลอดไอ้ที่เขาช่วยได้เขาก็ช่วยทั้งเป็นเงินอะไรเงี้ยก็เคยช่วยเหมือนกันเขาเขาไม่ทิ้งเรานะคะแล้วก็ไม่ทิ้งครอบครัวด้วยแล้วก็ คือมันทำให้เห็นว่าเออพอเรามีปัญหาครอบครัวเราคือแบบ แบบเรารวมกันอะเรามา brainstorm กันแล้วมาหาทางแก้ช่วยกันเลยค่ะคือใครมีอะก็ช่วยใครไม่มีก็ช่วยเรื่องอื่นอะไรเงี้ยค่ะไปทำให้เห็นว่าเออครอบครัวเราแบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ